ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในช่วงบ่าย ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะคลิปทริปคลิปนี้นะคะ อาจารย์น่าจะลงในช่องเรียวค่อนข้างยากนิดหนึ่ง อาจจะเป็นในเพจหรือ Facebook นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามในเพจและ Facebook yasothara ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ถ้าลงในเรียวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะวิดีโอที่มีความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีกับ สามสิบ วินาทีนะคะ ก็ไม่เกินนี้ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง นาที สอง นาทีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ายาวเกินไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเป็นคลิปสั้นนะคะ ดังนั้น เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญสำหรับการ สำหรับการที่เราจะต้องเข้ารู้ สำหรับที่เราจะต้องรู้ นะคะและเข้าใจ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดสั้นๆนะคะ พูดช้าๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยเกิดความอยากรู้อยากเห็นเกิดความที่เราจะเข้าใจเนี่ยนะคะ จะได้ นำไปปฏิบัติในส่วนที่ท่านมีความชื่นชมและก็เห็นตามหลักการและเหตุผล นะคะ อาจารย์ yasothara เองนะคะ มีความศรัทธานะคะต่อพระพุทธเจ้า แล้วก็ศรัทธาในพระธรรมคำสอนจากพระองค์นะคะ ในทุกๆเรื่องจากการที่เราได้ศึกษาพระธรรมคัมภีร์ ท่านกล่าว ด้วยหลักเหตุ หลักการและเหตุผลถูกต้องตาม ตรรกะ และก็เป็นเรื่องของมนุษย์ โดยตรง นะคะว่าเมื่อเกิดมาเป็นเพศที่ประเสริฐแล้วนะคะ มันยังมีอะไรที่เหนือไปกว่าการเป็นเพศที่ประเสริฐนี้อีก นั่นก็คือ เป้าหมายของชีวิตนะคะ ก็คือมรรคผลนิพพาน จากการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้รับรู้ว่าทำไมเกิดมาถึงเป็นทุกข์นะคะ พระองค์ทรงระลึกถึงอดีตการก่อนได้ นั่นก็คือระลึกชาติ นะ ในการเวียนเกิดเวียนตายของพระองค์เนี่ยมานับภพนับชาติจากชาติใหญ่บ้าง ชาติน้อยบ้าง อภิชาติบ้างนะคะ ชาติที่ เลวทรามต่ำช้าบ้าง ชาติที่ เกิดมาทั้งเป็นคนไม่ดีแล้วก็คนดีอะไรอะ ปะปนคละเคล้ากันมากมาย จนพระองค์เปรียบเปรยว่าการเกิดมาของมนุษย์เนี่ยนะคะ เมื่อนำเข็มไปทิ่มแทงณพื้นปฐพีใด ไม่มีว่าเราไม่เคยเกิดหรือเหยียบย่ำในพื้นปฐพีนั้นเลย ดูว่าโลกนี้นะคะจะยิ่งใหญ่ ขนาดไหน แล้วเราจะต้องล้มตายแล้วก็กระดูกเนี่ยกองเท่าภูเขาเนี่ยมันมากมายขนาดใด แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะหยุดล้อกงกรรม ของเราตรงนี้ในการที่เราจะ หลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ อันนี้เราจะต้องตัดออกไปว่ามันมีตั้งระดับ สูงระดับกลางแล้วก็ระดับล่าง อาจารย์จะเอาเฉพาะความรู้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์นะคะว่าด้วยเรื่องของความอดอยากยากจน ความอดอยากยากจนเนี่ยนะคะเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องประสบพบเจอนะก็คือความลำบากยากจน การจะต้องมาดิ้นรนทำมาหากินต่างๆนานามากมาย ด้วยเหตุนี้เองมนุษย์เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็แสวงหาสิ่งบูชาสิ่งเคารพสิ่งกราบไหว้บางคนก็ไปสักเสกเลขยันต์ บางคนก็เดินทางแสวงบุญบางคนก็ทำพิธีกรรมนะคะต่างๆบางคนก็ไปวิ่งหาหมอดูนะคะมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะสิ่งที่เราไปวิ่งหาเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่จำเป็นและสำคัญมากมายเท่าเหตุผลเรื่องความเพราะความอยู่รอดและปากท้องเลย แล้วก็หนีไม่พ้นความต้องการของตนเอง พื้นฐานเลยก็คือความไม่อยากจนนะอันนี้เอาสั้นๆแล้วก็ได้ใจความ ไม่อยากอัตคัดไม่อยากขัดสนไม่อยากยากไม่อยากจนแม้แต่ว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ก็ขอไม่ติดขัดขอไม่อดอยากขอไม่ขาดแคลนอย่างน้อยในถังของเราก็ขอให้มีข้าวสวยที่พร้อมจะหุงหาได้ตลอดเวลายิ่งหุงยิ่งมายิ่งหุงยิ่งเพิ่มนะคะไม่ใช่ว่ายิ่งหุงยิ่งหมดหมดแล้วไปหาที่ไหนไปรับจ้างเอาเงินไปแลกเอาข้าวมาแล้วก็ไม่ใช่แต่ข้าวอย่างเดียวไหนจะต้องเป็นกับไหนจะต้องค่าน้ำไหนจะต้องค่าไฟไหนจะลูกไหนจะตัวเองไหนจะความเจ็บไข้ได้ป่วยไหนจะบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อทุกอย่างประดังประเดนะมากมายหลากหลายเหลือเกินดังนั้นจากการที่อาจารย์ได้ศึกษาเนี่ยนะคะมันอาจารย์จะแบ่งไว้ได้ประมาณสามอย่างจากการที่ศึกษาทั้งหมดนะหนึ่งก็คือเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วถ้าคุณต้องการบูชาคุณจะบูชาอะไรที่จะเป็นผลผลักดันตัวของคุณให้เจริญงอกงามอันดับแรกก่อนนะคุณจะบูชาอะไรนะสองนะคะสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการอะไรในการที่คุณเกิดมาเป้าหมายของคุณคืออะไรและสามสิ่งที่คุณจะต้องรู้และต้องทำนั่นคืออะไรนะเอาอันดับที่หนึ่งก่อนเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องการที่จะบูชาอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตนเองเนี่ยการบูชาเนี่ยไม่ว่าแต่จะเป็นการปฏิบัติตามคนรู้คนฉลาดก็ถือว่าเป็นการบูชาการเดินตามนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ถือว่าเป็นการบูชาการเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นการบูชาเชื่อในศาสนาไหนศาสนาหนึ่งก็ถือว่าเป็นการบูชา แล้วก็นำหลักนั้นมาปฏิบัติมาเดินตามมาเป็นข้อควร รู้มาเป็นแนวทางมาเป็นหนทาง มาเป็นเครื่องเดินให้กับชีวิตและจิตวิญญาณของตนเอง นะคะดังนั้นบุคคลที่เราจะนำมาบูชาเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่เลิศเป็นยอดมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่สั่งสมบุญญาบารมีและก็เป็นผู้ที่มีต้นทุนในชีวิตและต้องเป็นบุคคลที่เหนือมนุษย์ บุคคลนี้จึงสามารถที่จะตอบโจทย์เราได้ไม่ว่าแต่ความคิดไม่ว่าแต่เป็นความรู้ไม่ว่าแต่เป็นเส้นทางหนทางหรือไม่ว่าแต่ อำนาจลึกลับที่เกิดจากกรรมบุพกรรมของท่าน เหล่านั้นเมื่อเราไปบูชาท่านนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะผลของการบูชาเนี่ยก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สองนะคะการ ยึดถือหรือแนวทางในการปฏิบัติ แนวทางในการปฏิบัติตามนะคะเส้นทาง บุคคลนั้นจะต้องแนะนำเราไปในทิศทางที่ดีงามและก็ถูกต้องนะคะ อริยมรรคมีองค์แปดพูดดีทำดีคิดดีปฏิบัติดีนะคะไปศึกษาดูจะไม่พูดเยอะนะคะแล้วก็อริยสัจสี่รู้เหตุผลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น นะมันมีหลักของมันและมันมีวิธีดับเหตุของมัน ในตัวอันนี้ถือว่าได้อริยทรัพย์แล้ว นะถือว่าถ้าเรามีอริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็รู้เส้นทางเดินแล้วก็รู้วิธีการแก้ไขทุกข์ด้วยอริยสัจสี่เนี่ยถือว่าเราเกิดมาชาตินี้เนี่ยถือว่าเรา เป็นบุคคล ที่ประเสริฐและที่มีหูมีตาที่สว่างไสวนะพอที่จะรู้เห็นเหตุการณ์ของตนเองแล้วพอที่จะ ชักพาตนเองไปในทิศทางที่ถูกต้องดีงามได้ แล้วก็ตัวที่สามวิธีการปฏิบัติ นะคะดังนั้นอาจารย์มองเห็นหลายคนบอกว่าอยากได้ดีแต่ไม่ทำดี อยากเป็นคนรวยแต่ไม่เคยสละทาน อยากเป็นคนดีอยากได้บุญอยากมีบุญมีกุศลเห็นคนอื่นทำเอาไปทำด้วยแต่พอเวลาเอาไปทำทำได้แค่วันสองวันนะคะไม่ได้ทำตลอดไป ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดจนบางทีหยุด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 แล้วก็หาข้ออ้างอย่างอื่นสารพัดสารเพที่จะมีข้ออ้างให้ตนเองรู้สึกว่าอยู่รอดปลอดภัย ดังนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจว่าการสร้างบุญบารมีหรือการทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องทำในทุกๆคราวและทุกๆครั้งและตลอดไป สิ่งเหล่านั้นจึงจะเป็นประโยชน์งอกงามและก็จึงจะเป็นพลังอวยพรอวยชัยให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถที่จะขับเคลื่อน อ่าชีวิตของเราเนี่ยนะคะไปในทิศทางที่ดี ได้ ไม่ใช่ว่าเราบูชาแบบหลับหูหลับตาโดยไม่อาศัยสติและปัญญาหรือไม่ใช่ เราเห็นคนอื่นเขาทำดี แต่เราอยากจะทำด้วย แต่ทำไปทำมาก็ไม่เอาละ ขี้เกียจละ ก็ไม่อยากทำ ยิ่งเห็นคนอื่นเขาไปทำบุญทำกุศลเนี่ย ยิ่ง ยิ่งพยายามหนีเลย เพราะอะไร กลัวได้ควักตังค์ทำบุญด้วยนะคะ ยิ่งตัวเอง ยิ่งตัวเองลำบาก ยิ่ง ยิ่งตนเองจะต้องตัดสินใจว่าตนเองจะต้องให้อะไรกับชุมชนและสังคม อย่างไม่ได้อะไร ตัวเองก็ให้ความรู้ อย่างไม่ได้อะไรตัวเองก็ให้แนวทาง ให้วิธีทาง ให้คตินะคะ ให้สติให้ปัญญากับบุคคลที่มืดบอด อยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ ดังนั้นพลังแห่งการให้นี้เราจะได้มานะคะ อาจารย์เชื่อว่าการที่เราให้อะไรออกไป เราจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา ถ้าเราให้เป็นวัตถุสิ่งของ เราจะได้วัตถุสิ่งของกลับมา ถ้าเราให้เป็นเงินตราเงินทอง ไม่ว่าจะให้คนยากคนจนคนด้อยโอกาส เอ่อ เพื่อสาธารณกุศล เพื่อสาธารณประโยชน์ เพื่อการสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องไปซื้ออิฐหินปูนทราย ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนยากคนจนที่เขาจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวสารอาหารแห้งนะ มันก็จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยเงินตราเนาะ ถ้าถามว่าเราไปขอเขาเฉยๆเรื่องอะไรเขาจะให้ใช่ไหมฮะ เจ้าของร้านที่เขาขายคงขายข้าว ธุรกิจของเขาก็ต้องเสียหมด ดังนั้น เอ่อ ในเรื่องของการทำบุญทำทานมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ค้าขายก็คือค้าขาย ทำมาหากินก็คือทำมาหากิน ดังนั้นมันจึงมีมูลนิธิ มันจึงมีการรวมเงินกันในการที่จะไปซื้อของที่จำเป็นนะฮะ บางอย่างเนี่ยเพื่อเอาไปให้แก่บุคคลที่ขาดแคลน บุคคลที่ยากจน บุคคลที่ด้อยโอกาส มันจึงเป็นที่มาของการสร้างมูลนิธิ มันจึงเป็นที่มาของการสร้างหน่วยงานองค์กร ที่ไม่หวังผลกำไรหรือเพื่อการกุศลต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราให้ในลักษณะอย่างนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือโภคทรัพย์ แล้วก็การมีโอกาสในการที่จะ อ่า ได้เติบโตในชีวิตของตนเอง แม้แต่เราจะเกิดในภพภูมิอะไรก็จะเกิดในภพภูมิที่สูง และก็มีความมั่งคั่งบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่แล้ว ดังนั้นเราจะหนีความหมายและคำตอบนี้ไม่ได้ บางคนบอกว่าฉันทำ ฉันทำ ฉันทำนะ แต่ทำไมไม่เห็นฉันได้อะไรเลยนะฮะ จริงๆการทำของคุณอาจจะทำจริงๆก็ได้ แต่ว่าทำ ทำมากหรือทำน้อย และทำตลอดไหม อะไรก็ตามเราจะหนีไม่พ้นเลยว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเหตุให้เราพบ สิ่งที่เราทำมันเป็นเหตุให้เราได้ เมื่อคุณทำกรรมอย่างใดนะคะ ผลกรรมนั้นมันจะตอบสนองคุณเอง มันจะให้ผลคุณเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่มันยังไม่ให้ผลคุณเลย แปลว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันยัง มันยังมีผลที่ไม่มากพอ หรือการทำของคุณน่ะ มัน มันอาจจะเจือปนด้วยอะไรบางอย่าง หรือวัตถุสิ่งของที่คุณได้มา มันอาจจะได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ ก็ได้ อาจจะไปขโมยของคนอื่นมาทำ อาจจะเอาเงินของคนอื่นเข้ามาทำ หรืออะไรก็ตาม นะ เราก็จะทุกข์เหมือนเดิม เราก็จะจนเหมือนเดิม เราก็จะลำบาก เราก็จะยากอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นเราก็จะมาตั้งคนอื่นว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้เขาทำบุญทำทานนะ แต่ทำไมเขาถึงยังลำบาก ทำไมเขาถึงยังยากยังจน ยัง ยังไม่นู่นไม่นี่อยู่นะคะ อันเนี้ยให้เรารู้ไว้ ไว้เลยว่า เราจะทำบุญ หรือเราจะทำความดีอะไรก็ตามมากบ้างน้อยบ้างอย่างไร มันจะประทับอยู่ในจิตของเรา ไม่ใช่ไปประทับอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ไปอยู่สิงสถิตอยู่ในฟ้าในหมอกในต้นไม้ใบหญ้า สิ่งเหล่านี้จะมาประทับอยู่ในจิตวิญญาณของเรา มากน้อยอย่างไรตัวเราเป็นคนรู้ แต่สิ่งที่คุณร้องขอมันมากเกินสิ่งที่คุณสั่งสม มันจะให้ผลไหมคะ มันก็ไม่ให้ มันให้ผลไม่ได้ คุณสะสมเงินได้สิบบาท แต่คุณจะไปซื้อเนื้อ ในกองละห้าร้อยบาท ในกองละ หนึ่งพัน บาท หรือมีรายจ่ายที่คุณจะต้องไปจ่ายจำนวนที่มากกว่า มากกว่าร้อยอ่ะ แต่คุณสั่งสมเงินไว้ได้แค่สิบบาท มันเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ เมื่อมันเป็นไปไม่ได้ วิบากกรรมมันก็ไม่ให้ผล เพราะมันไม่ได้มีผลขนาดหนึ่งร้อย เข้าใจตามนี้เนาะ ดังนั้นการที่เราทำน้อยแล้วเราไปหวังมากอะ มันเกิน มันเกินขอบเขต มันเกินความเป็นจริง หรือมันไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้ นะ ทำบุญนิดเดียวปรารถนาถูกลอตเตอรี่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ยิ่งพูดยิ่งโง่ ยิ่งพูดยิ่งอับจน ยิ่งพูดยิ่งตอกย้ำตัวเอง ทำบุญไม่ได้บุญ ทำบุญไม่เห็นจะได้บุญเลย เอ้า ก็สิ่งที่คุณทำนะ คุณหยอดเหรียญบาทเดียวอ่ะ คุณหยอดเงินตู้รับบริจาคยี่สิบบาทนะ คุณไปช่วยเหลือคนยากจนแค่ร้อยบาทพันบาท แต่คุณกะจะเอาลอตเตอรี่น่ะ ใบหนึ่งหกล้าน แต่สิ่งที่คุณจ่ายไปมันแค่สิบยี่สิบร้อยหนึ่งสองร้อยพันสองพัน แต่คุณจะเอาหลักล้าน คุณอยากได้รถคันใหม่ คุณอยากมีบ้านหลังใหม่ คุณอยากมีนาสิบไร่อะ มันเป็นไปได้ไหมคะ เหตุผลมันต่างกัน เหตุผลมันไม่แมทชิ่งกัน เหตุผลมันไม่ มันไม่ตรงกัน มันไม่สามารถที่จะให้ได้ตามที่เราร้องขอได้ นะคะ ดังนั้นการสั่งสมบุญบารมีจะต้องอยู่ในเหตุและผลด้วย ทำน้อยได้เรื่องน้อยกลับคืน อันนี้ได้ฟ้าดินช่วยนะคะ ถวยเทพช่วย เทวดาช่วย อะไรช่วย บุญกุศลที่เราทำมา คอยช่วยเราประคับประคองเรา เรากินอดอดอยากอยากลำบากยากจน ก็สิ่งที่เราทำ เราก็ทำมานิดๆหน่อยๆ นะ ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่ถ้าบางคนที่เขาได้ชิ้นใหญ่ ได้ หน้าที่การงานได้อะไรก็ตามที่มันเป็นความมั่นคงของชีวิต มันเป็นชิ้นๆ เป็นอันๆหนึ่งเนี่ย มันมาจากบุญ มันมาจากวาสนาที่เขาสร้าง มันมาจากบุญที่เขาก่อ แล้วมันมีจำนวนที่มากพอ สิ่งนั้นมันก็ไม่เกินวิสัยที่ตนเองจะได้รับ ดังนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ สิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องสั่งสมไว้เลยก็คือบุญ เพราะเราจำเป็นจะต้องอาศัย เราจำเป็นจะต้องมีบ้านอยู่ เราจำเป็นจะต้องมีรถขับ เราจำเป็นที่จะต้องมียารักษาโรค เราจำเป็นจะต้องมีสวัสดิการ เราจำเป็นที่จะต้องมีหลักประกันภัย เราจำเป็นที่จะต้องมีอะไรมากมายเหลือเกิน ดังนั้นเราทำสิ่งนั้นไว้หรือยังเหตุ แล้วมันจะเป็นผล เราช่วยคนคนช่วยเรา เราให้คนคนให้เรา เรามอบคนคนมอบเรา เราเกื้อกูลคนคนเกื้อกูลเรา เราทำร้ายคนคนทำร้ายเรา เราฆ่าคนคนฆ่าเรา เราหลอกคนคนหลอกเรา เราทำอย่างไรได้รับผลอย่างนั้น แน่นอนตามพุทธวจนะ ตามพุทธดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ธรรมะสวัสดีความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ดำเนินตามในสิ่งที่ถูกต้อง บูชาสิ่งที่ดี สิ่งที่เลิศนะคะ เรียนรู้ในหลักธรรมคำสอน ความรู้ชุดของพระพุทธเจ้า ควรรู้ควรเข้าใจควรศึกษา และปฏิบัติตามเดินตามผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิต แล้วชีวิตของเราจะประสบแต่ความผาสุก เพราะตัวเราจะเป็นผู้มีปัญญา ตัวเราจะเป็นผู้รู้เหตุและผล และตัวเราจะเป็นผู้ที่มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แม้แต่เราจะเวียนเกิดเวียนตาย แต่สติปัญญาบุญบารมีที่เราสั่งสมไว้แล้วเนี้ย จะไม่หนีหายจากเราไปไหน จะประทับอยู่ในจิตของเรา ไม่มากก็น้อย ดังนั้นขวนขวายรีบเร่งสั่งสม สิ่งนี้จะเป็นมรดกและเป็นวัฒนธรรมที่เกื้อกูลคุณในวันนี้และวันหน้ากราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ